สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ มีคลิปใหม่ลงให้ดูเรือนในทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น HONDA CIVIC ตาโตนะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะ คันนี้นะคะ สวยๆ ราคานะคะ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์หัวฉีดค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ ความร้อนปกตินะคะ วิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ ขับดีนะคะ ขับมันๆ ช่วงล่างดี แอร์ก็เย็นฉ่ำๆนะคะ เพลงฟังได้นะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับข้างก็เป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เบาะหนังภายในสวยนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ ไฟฟ้าสามารถใช้ได้ทุกจุดกันเลยทีเดียวนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ พร้อมยางดอกเต็มๆนะคะ รถจัดทรงมาอย่างสวยแล้วนะคะ ไฟหน้าก็เป็นซีนอนนะคะ ไฟท้ายแต่งนะคะ ปลายท่อสแตนเลสค่ะ ภาษีปี หกห้า เพิ่งต่อมาใหม่เลยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ สีภายนอกเงาวิ้งวับรอบคันเลยนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สนใจไปรับชมรถตัวจริงกันได้ก่อนนะคะ ที่บ้านกลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ช้าคิดนานไม่ทันคนอื่นเขานะคะ รถสวยๆสภาพดีๆนะคะ แบบนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการนัด เพื่อจะไปรับชมรถตัวจริงที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ สามารถติดต่อไปยังผู้ขายได้โดยตรงนะคะ เพราะว่าช่องรวมรถมือสอง jk ใส่เบอร์โทรเจ้าของไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หากท่านใดหาไม่เจอนะคะ แนะนำให้กดที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรนะคะ เด้งขึ้นมานะคะ ท่านสามารถโทรติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ